อ่ะสวัสดีครับ เจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าเครื่องนะ Mini Doge Pro แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง test นะครับ ใช้งานกันนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจจะลองใช้ผ่าน Wi-Fi ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเสียบมันเข้าไปกับตัวแหล่งจ่ายไฟนะฮะ ตัวนี้นะช็อกเก็ตเข้าไปนะเสียบปุ๊บเข้าไปนะครับ เสียบให้แน่นนะครับ เพื่อที่จะให้มันสามารถจ่ายไฟได้อย่างนิ่งนะครับ แล้วก็เสียบตัวสายนะฮะเจ้าตัวสายของของสายไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เข้าไปกับ power นะฮะ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเครื่องก็จะทำงานนะครับ ไฟก็จะขึ้นอย่างนี้นะ ไฟเขียว power ติดนะครับ ไฟอันนี้นะครับ status เครื่องทำงานนะครับ สีฟ้านะฮะ อันนี้คือการทำงานของเครื่องนะ ตัวนี้คือที่วัดไฟนะฮะ อ่าของเรานะ ตอนนี้ก็กินไฟอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะ เดี๋ยวเราเครื่องทำงานนะครับ เราเราจะมาเซตกันนะครับ เราจะเซตผ่าน Wi-Fi ด้วยนะครั้งนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเซตผ่าน Wi-Fi กันนะครับ เจ้าตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเซตผ่าน Wi-Fi ได้ไหมนะครับ เราใช้คอมด้วยนะครับ ครั้งนี้นะ เดี๋ยวเราสลับไปที่หน้าจอคอมนะครับ แล้วเราเปลี่ยน Wi-Fi ของเรานะครับ เป็น Wi-Fi นะฮะ ที่ปล่อยออกมาจากตัวเครื่องมินิอ่า Mini Doge นะฮะ ตัวนี้แล้วก็ค้นหา Wi-Fi ดูนะครับ ว่าเจอไหม ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนหา Wi-Fi ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็จะเห็นคำว่า Goldshell นะครับ Goldshell ตัวนี้นะ เราก็คลิก Goldshell เลย แล้วก็กด Connect เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ connecting เข้าไปที่ตัวของ Goldshell นะครับ การ connect ตัวนี้เนี่ยมันก็จะใช้เน็ตไม่ได้นะ ตัวเครื่องของคอมเรานะครับ เราก็เปิดตัวของเปิดตัวของหน้าเว็บขึ้นมานะฮะ มันก็จะไม่มีเน็ตนะครับ แล้วก็เข้านะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด นะครับ จุดหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว ไอ พี ของเครื่องนะครับ หรือถ้าไม่แน่ใจนะครับ เข้ามาดู ไอ พี address นะครับ จากตรงนี้ได้นะครับ ว่า ไอ พี ต้นกำเนิดมันคือ ไอ พี อะไรนะครับ ก็เข้าไปที่ Network แล้วก็ Setting นะครับ จริงๆมันคือ ไอ พี จุดเจ็ดเจ็ดจุดหนึ่งนะครับ โทษทีนะครับ เมื่อกี้ผิดไปหน่อยนะแล้วก็ลากเลย แล้วก็ Copy นะครับ เจ้าตัว ไอ พี นี้ แล้วก็มาใส่นะครับ บน Chrome หรือว่าอ่าเบราว์เซอร์อื่นๆก็ได้นะครับ ก็จะเข้ามาที่ตัวของ Goldshell นะครับ เข้ามาตัวของ Goldshell เสร็จแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนภาษานะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ setting นะฮะ แล้วก็กด setting pool เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย อ่าเราก็จะต้อง add pool ใหม่นะครับ เราก็ต้องไป unlock ก่อนนะ unlock ด้วยรหัสนะครับหนึ่งถึงเก้า ตามที่เขาบอกเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า unlock นะฮะ อ่า unlock เสร็จเรียบร้อยนะฮะ มันก็จะสามารถ remove pool อื่นออกได้นะครับ หรือจะใช้ อ่า pool ที่เขาให้มานะครับ ก็กด add pool นะครับ ก็จะมี pool ให้เลือกนะครับ ว่าจะขุด pool ไหนนะครับ อ่า เราก็ขุด เวียก็ได้นะ ก็ใช้เอ่อตัวของ account ของ เวียนะครับ แล้วก็ใส่ตัวของ miner name นะครับนะฮะ แล้วก็ password ใส่ หนึ่ง สอง สาม ตามเขาไปนะครับ แค่นี้เองนะ ตัวนี้อาจจะใส่จุดนะครับ ตามด้วยชื่อเครื่องนะ Mini Doge นะฮะ อย่าใส่ภาษาไทยนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ มี Doge Pro ด้วยนะตอนนี้ นี่ Doge P เฉยๆแล้วกันเดี๋ยวยาวนะฮะ apply ได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนอันนี้มาด้านบนนะครับ แต่มันยังจะไม่ขุดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้นะมันยังไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ มาที่ System นะครับ แล้วเลือก Wi-Fi ที่ต้องการนะครับ ที่จะให้มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะฮะ เราก็เลือก Wi-Fi ที่เราใช้อยู่นะฮะ แล้วก็กรอก password ของ Wi-Fi นั้นไปนะครับ เมื่อกรอกเสร็จนะครับ กดโอเคนะฮะ มันก็จะหันนะครับไป Connect นะครับ เจ้าตัว Wi-Fi นะครับของตัวที่เขาปล่อยออกมานะฮะ ที่จากเราเตอร์ที่เราตั้งเนี่ยนะครับ หลังจากมัน Connect นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นไฟแดงนะ ที่อ่าที่ตัวเครื่องนะ มันเป็นไฟแดงอยู่นะ มันก็จะเริ่มเขียว นี่ตอนแรกก็แดงนะ ตอนนี้เริ่มเขียวแล้วนะฮะ เริ่มฟ้า ตอนนี้เป็นไฟฟ้านะ เมื่อกี้ตอนแรกบอกผิดนะครับ เขียว จริงๆมันสีฟ้านะ โอเค เสร็จแล้วพอมันเชื่อมเสร็จแล้วนะ ก็ใช้ตัวของเครื่องเนี่ยไปเกาะ Wi-Fi ตัวเดิมนะฮะ นี่มันเริ่มมันเริ่มแดงขึ้นแล้ว อ่ะ เขียวหมดแล้วนะครับ เขียวด้วยนะ แล้วก็ฟ้าด้วยนะ ตอนนี้ก็เชื่อม Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวของเครื่องคอมก็เปลี่ยนไป Wi-Fi นะครับ ตัวที่ที่ที่ตัวเดียวกับตัวของแอร์ Mini Doge ใช้นะฮะ เพื่อที่จะให้มันเข้าถึงกันได้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเจ้าตัวของ ไอ พี address นะที่จะ ควบคุมเครื่องนะฮะไปเข้าผ่าน เว็บไซต์นะครับ fi dot goldshell dot com นะครับ อันนี้เรากลับมาที่หน้าเดิมนะที่เมื่อกี้เรา ตั้งค่าแล้วโอเคไปมันก็จะค้างไว้นิดนึงนะฮะ แล้วเขาก็มีบอกอยู่แล้วนะก็คือแบบว่าหลังจาก connect Wi-Fi นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามัน connect เสร็จแล้วเรากด fi dot goldshell dot com นะครับก็จะรู้ ไอ พี ในการตั้งค่าเครื่องเลยนะครับใช้งานง่ายมากๆนะ กดตั้งค่าตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเข้ามาตั้งค่าเครื่องได้อีกครั้งหนึ่งนะครับกรณีอยากจะเปลี่ยนพูหลังจาก ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็สามารถเข้ามาทำ เข้ามาตั้งค่าตรงนี้ได้นะเอา ไอ พี ตรงนี้นะ จะกด go ไปก็ได้นะหรือ copy แล้วก็ไปวางก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะ อ่าแล้วตั้งค่าผ่านตรงนี้นะครับแต่ในกรณีที่แบบว่าเปิดแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ เราก็อาจจะต้องไปใช้โปรแกรมนะครับตัวของ Advanced ไอ พี Scanner นะครับในการสแกนหา ตัว ไอ พี ของเขานะครับว่าเป็น ไอ พี อะไรนะครับ ก็ โหลด Advanced ไอ พี Scanner ตัวนี้นะครับแล้วก็กดสแกนได้เลยนะครับ แล้วก็รอเขาสแกนเสร็จนะครับเราก็จะรู้ ไอ พี ของเครื่องนี้นะฮะว่าเป็น ไอ พี อะไรนะฮะ ระหว่างสแกนเดี๋ยวเรามาดู การกินไฟของเครื่องนะครับหลังจากรันไปแล้วนะ ก็จะอยู่ที่สองร้อยสิบห้าวัตต์นะฮะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่า เสียงมันดังแค่ไหนนะฮะตัวนี้ ด้วยโปรแกรมวัดเสียงนะครับ ตัว DirectX นะฮะ ก็ ใกล้กับตัวเครื่องก็ยังอยู่ที่ ห้าสิบหกเดซิเบลนะฮะ เดี๋ยวเราดูห่างจากตัวเครื่องไปนะครับ ก็อยู่ที่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ เดซิเบลเองนะครับเมื่อห่างจากตัวเครื่องประมาณฟุตฟุตหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะฮะวัดเสียงวัดไฟแล้วนะครับ ให้ดูไฟอีกรอบนะ สองร้อยสิบห้า วัตต์นะครับ หรือใครนะครับที่ ไม่อยากโหลดโปรแกรมสแกนอยากใช้แอปสแกนนะครับก็แนะนำเป็นตัว Net Analyzer นะครับตัวนี้นะฮะ ในการสแกนนะครับ สแกนของ อ่าในการสแกนนะตัวนี้ก็คือเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะสแกน ไอ พี แบบนี้เลยนะ ก็พอสแกนเสร็จนะครับจะดูตัว W นะแล้วก็ดู W ที่ไม่ใช่ตัวอุปกรณ์ network เดิมในบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นจุดห้าสามนะฮะ เราก็ นำจุดห้าสามเนี่ย มาใส่นะฮะตรงตัวเบราว์เซอร์เนี่ย จุดห้าจุดห้าสามนะครับ ใส่เข้าไปนะฮะอ้าวนี้ยาวเกินนะฮะ ขอแก้ใหม่นะครับ จุดห้าจุดห้าสามนะครับ แล้วก็ enter นะฮะก็จะเห็นตัวของกราฟแรงขุดนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนภาษาเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวนี้นะ เราจะขุดขึ้นมาแล้วนะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อย สูงสุด สองร้อยสามสิบ นะครับ เอ็ม เอช นะฮะ ตัวนี้เนี่ยประมาณ สองร้อยสามสิบ เอ็ม เอช แล้วก็ รอบพัดลมนะครับ สองพันสองร้อย รอบนะครับ แล้วก็ตัวเอ่อ Goldshell Mini นะครับ Doge Pro นะฮะตัวนี้ ก็จะบอกเรื่องเฟิร์มแวร์บอกแรงขุดนะครับ จะมีการปรับเปลี่ยน Average อีกทีหนึ่งนะ แต่สูงสุดตอนนี้ สองร้อยสามสิบ นะ แต่ Average ตอนนี้ สองร้อยหก นะฮะ ก็ค่อยๆปรับนะครับ นี่ เอ วี จี นะ Error ยังไม่มีนะ อุณหภูมิตัวเครื่องนะ หกสิบสาม องศานะ รันมา สิบสี่ นาทีนะครับ ตัวนี้มีอะไรอีกนะฮะ ก็ปุ่ม Unlock เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถ ปลดล็อกด้วยรหัส หนึ่งถึงเก้า นะ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็จะ Unlock ตรงนี้นะครับ แล้วเรื่องของ ตัว Miner นะครับ เราก็จะสามารถมาดูได้นะว่าเราขุดอะไรอยู่นะครับ ตรงตรง Miner นะ ก็คือขุดตรงนี้นะ ตัว viabtc นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น pool ที่ไม่ทำงานก็จะอยู่ด้านล่างนะ สามารถ add เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ แต่มันจะขุดทีละ pool นะ ซึ่งตอนนี้ก็จะขุดอยู่ pool เวียนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็เราสามารถเปิดไอตัวไฟกระพริบด้านหลังได้นะ แต่พัดลมไม่มีไฟนะตัวนี้ ตัวนี้ LTC ที่ขุดอยู่นะฮะ แล้วก็หน้าต่อไปก็เป็น System นะ System ก็คือจะเป็นกำหนด ไอ พี ของเครื่องนะครับ แล้วก็ ดี เอ็น เอส นะครับของเครื่อง แล้วก็ Wi-Fi ที่จะเกาะนะครับ ตอนนี้ Connect อยู่ Home Gadget ก็จะขึ้นวงเล็บ Connected นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ Cloud Control สามารถ มอนิเตอร์ผ่าน Cloud ได้นะ ก็ไป ล็อกอินนะเว็บไซต์ของเขานะครับ อ่าไม่ใช่ล็อกอินเว็บไซต์ของเขาก็คือก็ไปเอา Cloud ของ Goldshell มาใส่นะ เคยมีทำไว้ในคลิป ก่อนหน้านี้นะฮะ เดี๋ยวลองไปย้อนดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นการเปลี่ยน password ใส่ password เดิม หนึ่งถึงเก้า นะครับ แล้วก็ใส่ password ใหม่นะ ก็จะเปลี่ยนไป นะ แล้วก็ตัวนี้ up firmware นะ คลิกปุ๊บมันก็ให้ up firmware นะครับ up เสร็จแล้วก็ จะเป็นเฟิร์มแวร์ใหม่นะ เพื่อจะ ไว้สำหรับ มีเวลามีปัญหาอะไรก็มาอัพเฟิร์มแวร์เพื่อแก้ปัญหาได้นะครับ บางทีเขาปล่อยเฟิร์มแวร์อัปเดตมาให้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น restart ก็คือเป็น reboot เครื่องนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น reset เครื่องนั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่ต่อแลนใดๆนะครับ เชื่อมผ่าน Wi-Fi ก็สามารถขุดได้นะ เดี๋ยวเราไปดูเวียกันนะครับ มันขุดเข้าเวียอยู่นะฮะ ใครยังไม่มี Via ก็สมัครด้านล่างนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับ ล็อกอินเสร็จนะครับ เราก็ไปที่ user เราคือ หนึ่งศูนย์ห้าห้าสี่ศูนย์ ที่เราขุดเข้าไป แล้วเราไปดูตัวของเครื่องกันว่ามันขุดอยู่เท่าไหร่นะฮะ เลือกไปที่ LTC นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ขึ้นมา หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วค่อยๆขึ้นนะฮะ ตัวนี้ อ่ะ ทีนี้เนี่ย เวลาเลือกของการขุดเนี่ย มันก็จะขุดเข้ามาในนี้นะครับ Mini Doge ของเรานะครับ แล้วก็เข้ามาเสร็จเนี่ย เราก็สามารถตั้งนะครับ การ alert ต่างๆได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งโมดูลต่างๆ ว่า hash rate เท่าไหร่นะ ให้มันแจ้งเตือนต่างๆ alert เนี่ยนะครับ สามารถตั้งได้ แล้วก็สามารถตั้งตัวของ เอ่อระบบการขุดนะได้สามแบบด้วยกัน พี พี เอส บวกก็คือเหมือนกับเป็นการ sharing บวกโบนัสอะไรเงี้ยนะครับ พี พี แอล เอ็น เอส นะก็เหมือน sharing แบบว่าเสมอภาคนะครับ Solo ก็คือเน้นโบนัสอย่างเดียวนะฮะ ประมาณนั้น อธิบายแบบง่ายๆแล้วกันนะ ภายในมันก็จะมีบอกอีกเยอะนิดนึงนะ ตัวนี้ก็สามารถตั้ง sharing ได้กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบ่งเปอร์เซ็นต์ sharing กันได้นะ สามารถตั้งกันตั้ง sharing ไว้ได้ ไว้เข้าสมมติว่ามีคนขุดหลายคนนะ เราก็มาตั้งเปอร์เซ็นต์ sharing กันนะครับ ในเหรียญนี้ได้เลยนะ Via ค่อนข้าง support เยอะนะครับ ส่วนเหรียญเนี่ยขุดมามันจะโอนเข้ากระเป๋ายังไงนะครับ ถ้าเกิด LTC เนี่ยตอนนี้มันยังไม่มีใน Bitkub นะ เราก็ต้องโอนเข้า Binance หรือถ้าเราไม่โอนเข้า Binance เนี่ย เราก็จะต้องตั้งให้มัน convert นะครับ ก็มี Auto ในการ Auto Convert นะครับ ไปที่ Convert นะครับ แล้วก็ Setting นะครับ ก็สามารถเปลี่ยน Convert นะครับ ไปเป็นเหรียญอื่นๆนะฮะ ไปเป็น บี ที ซี เป็น ยู เอส ดี ที นะ แล้วค่อยให้มัน Auto โอนเข้า Bitkub นะครับ ถ้า Auto โอนนั้นเป็น บี ที ซี นะครับ ก็จะ Auto โอนได้นะครับ Auto โอนก็กลับมาที่ Asset นะครับ แล้วก็มาตั้งค่านะ ตรง Auto Withdraw นะครับ ก็สามารถไปเปิด Auto นะครับ ต้องแก้ตัวของกระเป๋าก่อนนะครับ เพื่อจะเปิด Auto Withdraw ได้นะฮะ แล้วใส่กระเป๋าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แก้ขั้นต่ำให้เรียบร้อยนะ ว่าจะเท่าไหร่ถึงโอนนะครับ ก็จะสามารถโอนเข้าไปใน Bitkub ได้นะฮะ หรือนอกนั้นก็จะไป Binance ไป Hardware Wallet ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ อ่า หลังจากโอนเป็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายได้ของเขานะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะตอนนี้นะฮะ ด้วยการขุดนะครับ อ่า Dogecoin บวก Litecoin นะครับ ตอนนี้ก็มาดูที่ Mini Doge นะครับ Mini Doge Pro นะครับ ตอนนี้ขุดได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็จะขุดได้ประมาณ สิบแปดจุดหกหก ดอลลาร์นะครับ หรือราวๆนะ หกร้อย กว่าบาทนะครับ ซึ่งตอนนี้อาจจะยังพอๆค่าไฟนะครับ มันก็เลยอาจจะบางคนอาจจะมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะฮะ ก็อยู่ที่คนนะครับ บางทีเขาอาจจะขุดรอเหรียญขึ้น หรือบางคนอาจจะใช้โซลาร์เซลล์หรืออย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ว่า หกร้อยเก้าสิบถึงเจ็ดร้อย นะฮะ ประมาณนี้ ก็สามารถขุดได้นะ เพราะเสียงมันเงียบมากๆนะครับ แล้วก็กินไฟน้อยมากๆนะครับ หรือถ้าเกิดไม่พอไม่ไม่พอใจตัวนี้นะครับ เสียงเบาไปนะ เรามีของพร้อมส่งนะฮะ ที่เป็นรุ่น แอล เจ็ด นะครับ สามารถออกบิลแวตได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ เก้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ราคานะ สนนราคานะ เพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนเจ็ด เท่านั้นนะ มีของเลยนะครับ สามารถนัดรับได้เลยนะครับ แต่เราก็ต้องไปเอาออกจากสต็อกนิดนึงนะฮะ ออกมาจำไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ จัดส่งหรือว่า เราก็เข้ามารับได้นะครับ ตัวนี้คูณ สามสิบเจ็ด นะฮะ ตอนนี้มัน สามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ สามหมื่น ต่อเดือนเลยนะครับ แล้วก็ หักค่าไฟนะ ค่าไฟ หรือจะฝากวางนะครับ เราก็จะมีเหมืองนะครับที่ อ่ารวมประกันด้วยนะฮะ แล้วก็หรือไม่รวมประกันก็มีนะครับ แบบเหมืองรวมประกันนะ หมื่นสอง กว่าๆนะครับ ประมาณ หมื่นสาม รวมประมาณ หมื่นสามห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็รวมประกันตลอดเลยนะ ถ้าจ่ายจ่ายค่าประกันเนี่ยก็คือซ่อมฟรีตลอดเลยนะครับ ก็ สามสิบเจ็ด สามหมื่นนะฮะ ลบหมื่นสามนะครับ ก็ยังเหลืออยู่ หมื่นเจ็ด นะฮะ ก็คือเป็น passive income นะ หมื่นเจ็ด ต่อเดือนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ สอบถามได้นะ หมื่นเจ็ด ต่อเดือน แล้วก็ ตัวนี้นะ หมื่นเจ็ด ต่อเดือนนะครับ ก็ มาดูว่ากี่เดือนคืนทุนนะครับ ในราคานะ ห้าแสนเจ็ด นะครับ แล้วก็ ห้าแสนเจ็ด ตั้งนะ ก็อยู่ที่ สามสิบสอง เดือน แต่ว่าถ้าเกิดคุณจ่ายประกันต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับ บิตคอยน์ขึ้นนะครับ คุณก็คืนทุนเร็วกว่า สามสิบสอง เดือนนะครับ หรือจะมองเป็น passive income นะครับ รันไปเรื่อยๆ เก็บ profit ไปเรื่อยๆ ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็มองได้หลายแบบนะครับ ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามกันได้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ มีเทคนิคนะครับ การใช้งานเครื่องหรือว่าการทำงานของเครื่องไหนๆมาใหม่ๆนะครับ จะมารีวิวแล้วก็มาแชร์กันนะฮะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้ล่าง เดี๋ยวเราจะไปตอบนะ ตอนนี้เราพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ